ขึ้นไหมครับ ขึ้นไหมครับ สวัสดีครับพี่แกม สวัสดีทุกคนเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ทำไมผมอันนี้ไปไม่ได้เอ่ย แชร์ไลฟ์บ่ได้ แชร์ไลฟ์ออกไปไม่ได้ เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่ง หล่อจัง ขอบคุณมากครับ วันนี้แบบสุดๆ เลย เหนื่อยมาก แต่ก็แบบยังไหวครับ ตาจะหลับนะครับ แต่แบบขอสักนิดนึง ขออีกสักนิดหนึ่งนะครับ ยังไม่ 4 ทุ่ม เรายังไหวครับ เดี๋ยว 4 ทุ่มเดี๋ยวเราค่อยแยกย้าย ทุกคนกดตะกร้าได้เลยนะครับ ตอนนี้มันลด 20% นะครับ เดี๋ยวผมปักหมุดให้เลยนะ ปักหมุดให้นะครับ ใครสนใจกดตะกร้าได้เลยนะ ขอ 10 บ้านนะครับวันนี้ ขอบ้านแรกก่อนนะครับ เมื่อกี้ยังไม่ได้บ้านหนึ่งบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอสักหนึ่งบ้านก่อนเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการไลฟ์ต่อ ข้าวหอมมะลิ 5 กิโลส่งฟรี ส่งฟรีครับ กดตะกร้าได้เลยนะ พี่อองครับ พี่อองกดตะกร้าได้เลยนะครับ อันนี้ส่งฟรีครับผม ใช่ครับ ส่งฟรีครับ แล้วก็มีส่วนลดด้วยครับ 20% วันนี้ลดตั้ง 20% เลยนะ สรุปมามีวิธีหุงหรือยังคะ วิธีหุงนะครับ ก็ใส่น้ำ 1 ส่วนนะครับ แล้วก็น้ำ เอ้ย ใส่ข้าว 1 ส่วนนะครับ น้ำ 1.25 ถึง 1.5 ครับ ใช่ใช่ วิธีหุงข้าว แต่ว่าพี่จะผสมกับข้าวหอมมะลิปกติก็ได้นะครับ ก็ทานได้เหมือนกัน เพราะว่าปกติอะเวลาแม่อารมณ์ทานอะก็จะเอาข้าวไรซ์เบอร์รี่กับข้าวหอมมะลิอะหุงทานด้วยกัน ก็แล้วแต่เราจะหุงครับ เรามีวิธีหุงได้ แล้วแต่เราครับ หรือว่าเราจะทานแบบข้าวไรซ์เบอร์รี่แบบไรซ์เบอร์รี่แบบเต็มๆ ไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าข้าวนี้แบบเพื่อสุขภาพเลยจริงๆ เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพ หรือว่าคนปกติก็ทานได้ <laughs> คนปกติก็ทานได้ครับพี่ มันขึ้นไหมครับ มันขึ้นลด 20% ไหมครับทุกคน หรือว่ามันไม่ขึ้น ขึ้นลดอยู่ใช่ไหมครับ ขึ้นลดไหมเอ่ย มีไหมครับ มีไหมครับ ผสมกันได้ค่ะ ใช่ครับ ผสมกันได้ ผสมกันได้ ลดราคาอยู่ ใช่ครับ ลดราคาอยู่นะครับ ลด 20% ด้วยนะครับ ใครสนใจกดตะกร้าได้เลยนะ ผมขอแค่ 10 บ้านนะครับ แต่ว่าวันนี้เราต้องขอหนึ่งบ้านก่อนนะครับ ใครใจดีกดหนึ่งตะกร้าให้หน่อยนะครับ พี่เคน ลดขึ้นลด 20 บาท จริงเหรอครับ ลด 20 บาทหรือลด 20% เอ่ย เพราะว่าของฟอร์ดมันขึ้นลด 20% เนี่ย อ๋อ ลด20 บาท <laughs> ลด20 บาท199ขึ้นไปลด20 บาท โอ้โห คิดว่าลด20% อือหือ ใจร้ายมาก ใจร้ายมาก เออ ลด20 บาท แต่ก็ลดอยู่นะครับ ลด20 บาท แต่ก็ลดอยู่นะครับทุกคน ไปครับ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวต้องไปเอาข้าวมากินด้วย ไลฟ์ไปคุยไป กดได้เลยนะครับ มีข้าวหอมมะลิแท้ 100% ก็มีนะครับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็มีนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกทานนะครับ ว่าอยากทานแบบไหนนะครับ ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องตื่นไปส่งข้าวอีกนะครับ อีกหนึ่งรอบ อีกหนึ่งรอบสองรอบก่อน ต้องรีบครับ ต้องรีบ ช่วงนี้ต้องรีบ เพราะว่าช่วงข้าวกำลังมานะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีแบบนี้อีกตอนไหนนะครับ สุดยอด ขยันมาก จริง ยอมเลย แต่ว่าช่วงนี้ผิวอาจจะคล้ำนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่ได้ดูแลตัวเองเลย ต้องมีเงินครับ เพราะว่าถ้าไม่มีเงินก็อยู่ไม่ได้ เพราะว่าทุกอย่างก็ต้องขับเคลื่อนด้วยเงินนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ถ้าไม่มีเงินอยู่ไม่ได้ครับ หนึ่งคนได้ซื้อสินค้าจากไลฟ์นี้ขอบคุณมากครับ โอ้ย ได้หนึ่งบ้านแล้ว ดีใจมาก อาริกาโตโกไซมัสครับผม สุดยอด สุดยอด ใช่ครับ ต้องขยันครับ เพราะว่าถ้าไม่ขยันก็ ไม่ได้เที่ยว เพราะว่าเป้าหมายชีวิตของผมก็คือมีเงินแล้วก็ได้เที่ยวใช้ชีวิตให้มีความสุข และอนาคตนะครับ อาจจะพาครอบครัวไปเที่ยวด้วย พาที่บ้านไปเที่ยว อยากขยันได้สักครึ่งหนึ่งของน้อง อูพี่ภาระฟอร์ดเยอะ ฟอร์ดหาเงินมาได้ สมมติว่าฟอร์ดหาเงินมาได้100อ่ะ ภาระที่ฟอร์ดต้องทำอ่ะ ที่ฟอร์ดต้องจ่ายอะไรเงี้ย ตั้ง 80% เลยนะ 20% ฟอร์ดก็กินอยู่อะไรเงี้ย กับกายกับคนอื่นอะไรเงี้ย บางทีหามาได้ 100% อาจจะได้ใช้สัก 80% เลยด้วยซ้ำสั่งข้าวหอมมะลิแล้วค่ะ ขอบคุณครับ ภาระเยอะครับ แต่ว่าต้องขยันนะครับ เดี๋ยวมันก็สบาย สั่งข้าวแล้วขอบคุณนะครับ กดตะกร้าได้เลยนะ มีแบบข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็มีนะครับ ข้าวหอมมะลิก็มีนะครับ สนใจแบบไหนกดตะกร้าได้เลยนะครับ นี่1กิโลข้าวหอมมะลิก็มีนะครับ1กิโล สั่งไปทานได้นะครับ สั่งไปทานได้เลยนะ ลองซื้อไปหุงทานดูก็ได้ครับ ข้าวใหม่ด้วยนะครับ เป็นข้าวใหม่ด้วย ข้าวหอมมะลิใหม่ ออเดอร์เข้ารัวๆนะคะได้เลยครับขอบคุณมากครับจริงๆจะแบบ ถ้าไม่ทำออนไลน์เลยมันก็ไม่ได้เนาะเพราะว่ามันก็ต้องทำควบคู่กับออนไลน์ไปด้วยถ้าฟอร์ดไม่ไลฟ์ปุ๊บอาจจะหายไปเลยเนาะถ้าเรามัวจะแบบยุ่งกับตรงนี้อาจจะไม่ลงโซเชียลไม่ลงอะไรเงี้ย อาจจะหายไปเลยเราก็ต้องมาไลฟ์บ้างนะครับ เดี๋ยวมันจะหาย ใช่ได้คุยกับ FC ได้คุยกับอะไรด้วยอย่างน้อยมาสักแป๊บหนึ่งก็ยังดี มาไลฟ์สักแป๊บหนึ่งก็ยังดีครับ เดี๋ยววันหลังจะไลฟ์บนรถพ่วงให้ดูเลยอยู่เงี้ย โอ้ยนั่งรถพ่วงทรมานมากเลยนะทุกคนมันแบบมันขับแรงไม่ได้อะ คุณ หลองดาวเพิ่มสินค้าลงในตะกร้าสินค้าอย่าลืมชำระเงินนะครับ นั่งรถพ่วงไม่ได้สบายเลยนะทุกคนจะบอกแล้ววันนี้ฝันนั่งครั้งแรกจริงๆคือมันแบบโคตรโคตรเสียวอ่ะ มันนั่งไปแล้วมันแบบมันขับช้าใช่ไหมทุกคนแล้วมันแค่เนี้ย ปกตินั่งแต่เอาผ่านนั่งแต่อะไรเงี้ยนั่งข้างหลังด้วยซ้ำ นั่งไปอยู่แบบ ตึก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  เหมือนนั่งรถไถอะตึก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 อยู่เงี้ย เคยนั่งสนุกดีนะอยากนอนเหมือนกันแต่นอนไม่ได้ข้างหลังก็เปื้อนแบบจาระบีเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องเช็ดก่อน พี่นั่งเป็นพันโลพี่แบบทำไมพี่เก่งจังอันนี้ฟอร์ดยอมรับเลยฟอร์ดนั่งไปแค่เท่านี้ฟอร์ดยังเหนื่อยอ่ะ ไม่ใช่หรอกเราตื่นเช้าด้วยแหละตื่นเช้ามาแบบรับข้าวรับอะไรด้วย ใช่ เหนื่อยมากแบบกลับมาแบบโอ้เหนื่อยเลย แต่ก็สนุกดีครับประสบการณ์ชีวิตไม่รู้ว่าจะได้แบบ นั่งได้อะไรแบบนี้อีกตอนไหนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคนฝากไลฟ์แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปเอา ซุกี้มากินก่อน เติมพลังแป๊บหนึ่ง กินได้เลยนะขอกินหน่อย กินเลย ขอสัก10 บ้านเลย ใช่ ใช่ แต่ไม่ได้กินหรอก ยัง ฮะ MV รีวิวอะไร เดี๋ยวไปตอบ มาแล้วครับเฮ้ย ใครกดตะกร้าให้เนี่ยน่ารักที่สุดเลย กินก่อนกินเพื่ออยู่จะได้แบบมี energy คุยกับ FC ไม่งั้นแบบเดี๋ยวน็อก น้ำหนักลดไปอีก2 โลครับตอนนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปซื้อกิน พอเรามีเงินเดี๋ยวเราเขาไปซื้ออาหารอร่อยๆกิน อดเปรี้ยวไว้กินหวาน อดหวานไว้กินเปรี้ยวครับทุกคนกดตะกร้าได้เลยนะอันนี้ลด 20% นะครับโอ้ยลด20 บาทพี่ ลด20 บาทอ้าวยังลดอยู่ยังลดอยู่ไปกดเลยมาสักนิดหนึ่งมา ใครจะดีกดให้หน่อยครับมาสัก สักหนึ่งบ้านสองบ้านไปหนึ่งเด้อสองเด้อ เอาน้ำหนักพี่ไปบ้าง <laughs> เอามาเลยพี่ฟอร์ดอยากได้จะตาย วันนี้จะนอนให้อิ่มเลย จะนอนให้แบบให้คุ้มเลย <laughs> อ๋อ สรุปทุกคนอยากแบ่งน้ำหนักมาให้ฟอร์ดหมดเลย ฟอร์ดกินตั้งเยอะกว่าความฟอร์ดจะอ้วน หายไปแป๊บเดียว วันนี้ขอ10บ้านพอทุกคนตอนนี้ได้1บ้านนะครับ จริงๆนะไม่ได้เวอร์นะเพิ่งได้บ้านหนึ่งเนี่ย กดเลยทุกคนกดเลย ขอสัก 2-3 บ้านก็ได้มา เนี่ยเพิ่งได้1บ้านไม่ได้เวอร์นะ เพิ่งได้1บ้านจริงๆ ขออีก2บ้านได้ไหมครับ ขออีก2บ้านนะครับ ลด20 บาท ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับข้าวไรซ์เบอร์รี่อร่อยมาก เนี่ยขายได้1บ้านแล้ว1บ้านนะครับ1บ้านได้1บ้านแล้วนะครับตอนนี้ไปลุย ใครจะดีกดให้หน่อยครับ1บ้านอายุย อายุยแล้ว วันนี้เราจะเอาให้ได้10บ้านเป้าหมายของเรา10บ้านพอ สวัสดีทุกคนนะครับ ยังไม่นอนกันอีกเหรอทำไมนอนดึกกันจัง สดชื่น โอ้ยสดชื่นเว้ย โอ้ยสดชื่น คำแรกข้าวคำแรก ข้าวเย็นคำแรก รอดูไลฟ์ฟอร์ดจริงเหรอครับ พี่จูเนียร์กำลังดูสินค้าพี่จูเนียร์กดตะกร้าได้เลยนะ ทุกคนอยากเห็นฟอร์ดเล่นซีรีส์ไหม อยากเห็นฟอร์ดเล่นซีรีส์ไหมแล้วถ้าสมมติว่าฟอร์ดไปออกงานอะไรเงี้ยทุกคนอยากเจอไหม <laughs> จะได้ไป cast แต่ว่าบทก็คือ เป็น คนขายข้าวครับ ทุกคนอยากดูไหม เดี๋ยวฟอร์ดจะไป cast ซีรีส์ หมดแล้วค่อยซื้อใหม่ได้เลยครับ ได้เลยขอบคุณมากนะครับ สงสัยจะได้เจอบ่อยขึ้นแล้วทีนี้ จริงครับ อันนี้ผมพูดจริง จะไป cast จริงๆ ไม่โกหก เพราะรู้สึกชีวิตมันเงียบเกินอยากมีอะไรทำบ้าง พี่แพรรี่กำลังไลฟ์อยู่เหรอครับ พี่แพรรี่ขยันมาก ไลฟ์ทุกวันอ่ะ แล้วไลฟ์ได้นานด้วยนะ ขยันมาก ไป cast เมื่อไหร่คะ เดี๋ยวจะไป cast อยู่ครับ เร็วๆนี้แหละครับ ใช่ แต่ว่าที่ไป cast ก็คือรับบทแบบจริงๆนะครับ ซีรีส์ที่จะไปรับก็คือแบบ บทแบบจริงจังนะครับ ก็คือแบบ cast เป็นคนแบบขายข้าวอ่ะ คือสร้างจากชีวิตจริงครับ ไปด้วยแล้ว อยากให้สอนการไลฟ์ครับ คือผมจะสอนยังไง